วันนี้เราพามาดูที่ไม่ใช่บ้านกันบ้างครับ วันนี้เป็นกิจการอู่รถแต่เป็นอู่รถเฉพาะทางครับ ผมใช้บริการที่นี่มาอย่างยาวนานด้วย เป็นอู่ที่ทำแต่ Mercedes-Benz เท่านั้น ทุกรุ่น ทุกขนาด ทุกแบบมาที่นี่ได้เลยครับ อู่ Benz เค.บิลเลียน Performance มาหาช่างกบได้เลยครับ ที่นี่ติดตั้งไปทั้งหมด 10 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่ง 10 กิโลวัตต์ตรงนี้ใช้ 4 ไมโครอินเวอร์เตอร์ ที่นี่ใช้ Hoymiles ครับ ไมโครอินเวอร์เตอร์อันดับ 2 ของโลก อันดับ 1 ของเอเชีย และอันดับ 1 ของไทยครับ เราติดตั้งไปเยอะที่สุดเลย ตอนนี้ติดตั้งไปเกิน 1,100 ไซต์แล้วครับ ที่นี่ครับ ค่าไฟเขาตก 20,000 ถึง 30,000 แล้วแต่เดือนแล้วแต่ฤดูกาล ทางเจ้าของอู่พี่กบน่ารักมากใจดีมาก แล้วก็คุยกันว่าทำยังไงดีให้ลดตรงนี้ไปก่อน และถ้ามันไม่พอจริงๆ เพิ่มทีหลังได้ไหมนี่คืออีกข้อดีของไมโครอินเวอร์เตอร์ Hoymiles เลยครับ คือติด 10 ไปก่อนแล้วก็เพิ่มอีกทีละ 5 5 5 เนี่ยก็ได้ดูว่าอนาคตจะใช้ไฟมากน้อยยังไง เมื่อเราติดไปแล้วเราจะเห็นโปรไฟล์การใช้ไฟของเราครบหมดเลยครับ ที่นี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันครับ challenge หลักๆของที่นี่เลยนะครับ เขาไม่ใช่ที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเขาเปิดบริการตลอดแล้วดูปริมาณรถสิครับคือต้องบอกว่าเป็นอู่เบนซ์ชื่อดัง เพราะว่าด้วยเขาตรงไปตรงมาครับ อุปกรณ์ทุกอย่างตรงไปตรงมา ใครอยากจะทำอะไรเนี่ย ก็ถ้าเทียบราคาแล้วถูกกว่าศูนย์เยอะมาก save ไปมหาศาล พอไม่ใช่บ้านพักอาศัยแล้วอะครับ คือเห็นไหมครับว่าเพดานสูงมาก เพดานที่นี่สูงจริงๆ แล้วก็แต่ค่อนข้างห่าง เพราะว่าสร้างเป็นโกดัง สร้างเป็นอู่เป็นศูนย์รถ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนสเปคบ้านทั่วไป แต่ไม่มีปัญหาครับ ด้วยความชำนาญของเราทั้งบ้านทั้ง SME ขนาดเล็กที่ติดไปพันกว่าหลังแล้วเนี่ยเรารับได้ทุกเคสครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าระบบไฟเขาจะเป็นยังไง แตกต่างจากบ้านทั่วไปไหม ไปดูกันครับ สำหรับตู้ MDB ของที่ เค.บิลเลียน นะครับ ที่นี่ก็คือเป็นตู้มาตรฐานเลย 160 แอมป์เขาใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ แบบนี้ต้องให้การไฟฟ้าดับ แต่ก็เขาจะมีลูกย่อยเป็นตัว 50 แอมป์เราเนี่ยจะขนานกับตัว 50 แอมป์ตัวนี้ แต่ส่วน CT ที่จะคล้องดูโหลดภายในบ้านเนี่ยเราก็คือคล้องกับลูกใหญ่นี่เลย แต่พวกนี้ครับก็ถือว่าเป็นระดับปกติ ไม่ได้ไฮโวลต์อะไรที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษอะไรครับ อันนี้คือขนาดมาตรฐานของโรงงาน แต่ถ้าใหญ่หน่อยเราก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าอย่างโรงแรมที่เราเคยให้ดูหรืออย่างโรงน้ำแข็งที่อันนั้นค่าไฟเป็นล้านนะตู้เขาก็จะอลังการมาก ซึ่งอันนี้ทางทีมวิศวกรของเราชำนาญมากครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ส่วนการเดินไฟแล้วก็การติดตั้งสำหรับ 10 กิโลวัตต์นะครับ เราใช้เวลาไม่เกิน 2 วันเท่านั้นครับ ก็อันนี้เป็นหัวหน้าวิศวกรที่คุมงานไซต์นี้นะครับ แนะนำชื่อตัวเองนิดนึง
ครับผมแพรครับสุวัชชัยสุดใจครับวิศวกร Comsys ครับผม
ไซต์นี้เป็นยังไงบ้าง ความยากง่ายยังไง
ความยากผมให้ประมาณ 70% เนื่องด้วยทางขึ้นต้องใช้บันไดหลายต่อ แล้วก็สังเกตที่แปลหลังคาของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างห่าง แล้วก็หลังคาเนี่ยค่อนข้างบางทำให้การเดินเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ถูกต้องครับ
ติดได้ปกติ
ใช่ครับผม
ก็ระบบไฟเขาเป็นไงบ้างครับ
ระบบไฟ ที่นี่ถามว่ายากไหมไม่ยากครับ เพราะว่าเดิมลูกค้าเขามีรางอยู่แล้ว เราก็ฝากรางเดิมเขามาเลยครับ แล้วก็มาลงที่ตู้เราครับ
คือถ้าทำช่อง service อยู่แล้วทำอย่างมาตรฐานนะครับ การติดตั้งโซลาร์ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นระเบียบที่ว่ามาตรฐานเดิมเป็นยังไงแต่ถ้าไม่มีมาตรฐานเดิมเราก็สร้างให้ใหม่
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
ตามมาตรฐานเลย
ครับ
แล้วเรื่องการติดตั้งติดทิศไหนยังไงครับ ออกแบบ
หลังคาของลูกค้าจะเป็นทิศใต้พอดีเลยครับ ก็เลยทำการวางให้ลูกค้าเป็น 2 แถวแถวละ 8 แผง โดยไมโครก็ 4 ตัว
ซึ่ง challenge อันนี้คือเขามีเหมือนโชว์เป็น step ขึ้นมา
ถูกต้องใช่ครับ
จะเห็นได้ว่าเป็นฐานขึ้นมาเพื่อความสวยงาม แต่เนี้ยแสงอาทิตย์จะโดนบังเพราะนั้นเราก็เลยต้องไปติดทางนู้นเลยแต่ไม่ใช่ปัญหา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
โอเค ก็แผนติดตั้งทั้งหมด 2 วัน
2 วันครับ2
ไปลองดูกันครับ
ครับผม
สวัสดีพี่กบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คือพี่กบหัวเรือใหญ่แห่ง เค.บิลเลียนนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์มามากกว่า 25 ปีแล้ว แล้วอย่าง เค.บิลเลียนนี่เปิดกี่ปีพี่
เปิดมาถ้าทำด้วยตัวเองมาทั้งหมด16 ปี 3 ที่
16 ปี 3 ที่เบนซ์ล้วนๆ
ปี 3 ที่ เบนซ์ล้วนครับ
ทำอะไรบ้างครับพี่
ต้องถามว่าเราทำอะไรไม่ได้บ้างดีกว่า
ทำอะไรไม่ได้บ้าง
เราทำได้ทุกอย่าง
ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวครับ มีทั้งรถบ้านธรรมดา ทุกอย่างทุกภาคส่วน
ทุกอย่าง
แล้วก็เป็นช่างซ่อมด้วย แล้วไม่ใช่เปลี่ยนทั้งยวงด้วยถูกไหมพี่นี่คือประเด็นเลย
ใช่เราซ่อมเราซ่อมเราซ่อม
ที่แตกต่างชัดเจนแล้วก็อะไหล่แท้มีหมด
อะไรแท้อะไรเทียบทางเลือกเรามีให้หมดแล้วงานประกันภัยทุกอย่างเรารับหมด
แล้วถ้ารถแต่งมาพี่ผมเปลี่ยน part แบบเจ๋งๆมาแล้วอะพี่ทำไงอะ
ถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาเรื่อง part เราสั่งได้เรานำเข้าได้
เป็นไงล่ะ
ทุกอย่างเราดีลกับต่างประเทศหมดทุกอย่างที่เราสั่งมาคือเทียบแท้จีนเรามีให้ทุกอย่างเรามีทางเลือกให้หมด
ความเจ๋งของที่นี่คือชัดเจนคุณจะเอาอะไรคุณจะเอาแท้มีเทียบมี
มีหมดครับได้ทุกอย่าง
ก็ คือแบร์ให้ดูเลยว่าแบบไหนยังไงคุณรับอย่างไหนได้บ้าง
ได้ ราคาก็คือตามตกลงว่าจะเอาแบบไหนแท้เทียบหรือว่ายังไงเราจะเปิดราคาทุกอย่างแล้วก็เวลาซ่อมเนี่ยคืออะไรดูก่อนแท้เทียบอันนี้ราคานี้อันนี้ราคานี้เสนอทางเลือกให้ทุกอย่างเรามีหมดทุกอย่าง
แล้วตอนนี้ที่พี่บอกปัญหาเรื่องไฟกลับเข้าเรื่องบ้างเรื่องไฟเนี่ยไฟฟ้าที่ใช้เยอะๆคือตัวไหนพี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอร์ในห้องลูกค้าห้องรับรองแล้วก็ปั๊มลมซึ่งมันกินไฟทั้งวัน
ปั๊มลมคือแบบไหนอะพี่
ปั๊มลมอยู่ทางด้านหลังปั๊มลมเป็นด้านหลังเป็นเกี่ยวกับพวกลมพวกระบบต่างๆ
ก็คือ ปั๊มลมกลางใหญ่เพื่อมายกรถพวกมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ทั้งหมดเลย
ค่าไฟเราประมาณเท่าไหร่นะ
เดือนหนึ่งประมาณ 18,000 ถึง 20,000
อันนี้คือหน้าปกติด้วยไม่ใช่หน้าร้อน
หน้าปกติใช่
ถ้าหน้าร้อนล่ะ
ถ้าหน้าร้อนต้องไป 25,000 ก็หนักพอสมควรหนักพอสมควร
เอ้ยอย่างที่เราคุยกันลองลดไปสัก 5-6 พันก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามากกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยเติม
อ่าฮะ ได้ตามนั้นเลย
อันนี้ เป็นความเด็ดอยากขอฝากอะไร เค.บิลเลียนไว้หน่อยครับ
คืออู่เราเนี่ยรับทำรถโดยเฉพาะรถเบนซ์เราถนัดมากแต่ถ้ารถอย่างอื่นลูกค้าฝากเราทำได้แต่เราไม่ถนัดเราพูดตรงๆแต่งานรถเบนซ์ทุกอย่างไว้ใจเราเรามีทุกอย่างให้คุณเลือก
มากไปกว่านั้นถ้าไม่มีเวลามาแค่โทรมาบอกส่งรถสไลด์ไปรับพร้อมสไลด์กลับถึงที่ไม่เสียเวลา
รับส่งรถฟรี
ทีนี้ เค.บิลเลียนครับ
ขอบคุณครับ